เป็นแม่บ้านก็ต้องจ่ายตลาด สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal 193 ไปตลาดกันจ้า มีร้านขายหมูสด ร้านขายผลไม้ แล้วคุณจะไปเอาอะไรคะคุณ Sribal ดิฉันก็จะไปซื้อผักค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีเลือกผัก วิธีเลือกฟักทองของพี่ศรีนะคะ ไปกันจ้า ไปกัน สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal 193 นะคะ วันนี้พี่ศรีมาจ่ายตลาดค่ะ มาดูซิว่าพี่ศรีจะซื้ออะไรไปมั่ง แต่ผักเจ้านี้พี่ศรีใช้บริการประจำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่ศรีอยากได้ฟักทองค่ะ พี่ๆเพื่อนๆพ่อค้าจ๋าขอซื้อฟักทองเอามันมัน เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวใช่ไหมไม่เอาเป็นลูกหรอกค่ะ ลูกทานไม่หมดค่ะ เอาสัก1 กิโลค่ะ นี่ค่ะพี่ศรีซื้อฟักทอง บ้านพี่ศรีชอบกินฟักทอง เราจะมาแกงฟักทองใส่อะไรกันดีพี่ๆเพื่อนๆ แกงฟักทองก็ต้องใส่ไก่ใส่หมูใส่กระดูกหมูแล้วแต่
28 บาท
28 บาท
ไม่เต็มอ่อนไม่ถึง
ใช่ไหมนั่นน่ะได้หนึ่งหม้อนะคะพี่อันนี้เท่าไหร่นะคะแม่ค้าโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห พี่ๆเพื่อนๆ ฟักทองจะมันจะเหนียว ต้องมีน้ำตาฟักทองด้วย ต้องเลือกฟักทองแบบนี้อร่อยแน่นอนค่ะ
อ่า
28 บาทใช่ไหมแม่ค้า
เลี้ยง28
28 บาทได้หนึ่งหม้อนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็เอาเมื่อกี้เอา ต้นหอมผักชีไปแล้ว ผักอีตู่บ้านพี่ศรีมี เดี๋ยวเราดูผักว่าจะใช้ผักอะไรทำกับข้าวอีก นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆมาใช้บริการร้านนี้ ร้านประจำเหมือนบ้านพี่ศรีนะ พ่อค้าเอาพริก1 ถุง
แดง
ใช่ค่ะ
มาครึ่งโลเท่าไหร่คะ 50 บาทจากทางเล็กอ่ะ
ค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
จะเอาครึ่งโลอ่ะ28 38 48
48 48นะได้หนึ่งมื้อ
48
เดี๋ยวเราไปซื้อหมูซื้อไก่ ซื้ออะไรก็ได้แต่ซื้อคนใส่ไม่ได้
ใช่
คนใส่ซื้อคนใส่นะไม่ได้เลยไม่มีใครขายของเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า ได้แล้วได้แล้วนี่เห็นไหม วันนี้ ได้ฟักทองได้พริก เดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบอย่างอื่นกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ส่องร้านผักต่อนี่ค่ะ ร้านผักร้านนี้ผักสดมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆขายราคาไม่แพงด้วยนะคะ ขายราคาไม่แพงด้วย เขาก็มีลูกค้าประจำของเขา นี่ค่ะ พี่สีก็ได้ฟักทองแล้วได้ตังทอนแล้วก็ กลับกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเข้ามารับชมนะคะบ๊ายบาย love love จ้าต้องจากลากันไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นอย่างมาก ก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าจ้า